สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ กับค่ำคืนวันเสาร์ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ นะครับอยู่กับผมเทมสภกิจนะครับต้องบอกว่าบันเทิงไทยบันเทิงต่างประเทศเนี่ยเยอะมากเลยนะครับเริ่มต้นที่บันเทิงไทยก่อนดีกว่านะครับกับนักแสดงอย่างโออนุชิตนะครับคนนี้เนี่ยโอ้โหเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทโอ้โหแสดงมาเยอะมากนะครับหลายคนก็เลยมองครับว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนติสเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่โอจะว่าอย่างไรต้องรอติดตามนะครับส่วนสาวคนนี้ครับโบเมลดาเขาย้ายมาซบช่องน้อยสีนะครับแถมยังได้เล่นกับพระเอกอย่างณเดชน์คุกิมิยะอีกนะฮะแล้วหลังจากนี้เนี่ยการทำงานมันจะมีการปรับตัวมากง่ายขนาดไหนไปติดตามครับ
เป็นที่จับตามองทันทีค่ะที่นางเอกสาวโบเมลดาโบกมือลาต้นสังกัดเก่าตัดสินใจจรดปากกาเซ็นสัญญากับค่ายใหม่วิก3พระราม4แถมยังประเดิมละครเรื่องแรกด้วยการประกบคู่กับพระเอกฮอตเบอร์หนึ่งณเดชน์คูกิมิยะของผู้จัดและผู้กำกับมือทองออฟแดงงานนี้สาวโบยอมรับว่าเป็นงานหินไม่เบาเพียงนั้นก็พยายามไม่กดดันแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเช่นเดียวกับลุคนางเอกจอมแก่นก็ไม่ถึงขั้นต้องปรับเปลี่ยนจนเสียความเป็นตัวเองค่ะ
เหมือนเราเหมือนได้เจอคนใหม่ๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมติเขาเจอเราแล้วจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็ต้องเหมือนค่อยๆทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆแล้วก็ตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะเพราะว่าโอ้โฮพี่ออฟพี่แดง พี่ณเดชน์โอ้โฮแบบมีแต่คำว่าโอ้โฮอะ หนูก็เหมือนเดิมนะหนูก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นเพราะว่าคนที่เขามาเจอเราใหม่เนี่ยเขาก็ต้องรู้สิว่าอย่างน้อยเราก็ต้องเป็นตัวเองอะไม่ใช่ว่าจะแบบเฮ้ยเรียบร้อยเฉยอะไรเงี้ยทั้งๆที่แบบทุกคนก็รู้มาแล้วว่าฉันก็แบบแสบนะอะไรนางเอกในนิยายมันไม่มีอยู่จริง <chuckles> มันไม่ต้องแบบโอ้โฮเมื่อยตายเลยค่ะ
เพราะไลฟ์สไตล์ความชอบที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนของนักแสดงมากความสามารถโออนุชิตที่มักอยู่คนเดียวทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวกินข้าวดูหนังหรือว่าออกกำลังกายก็มักจะเห็นหนุ่มโอเขาทำคนเดียวทุกอย่างจนที่ผ่านมาเจ้าตัวเผยว่าเคยถูกหลายคนมองว่าเป็นหนุ่มติสแตกโลกส่วนตัวสูงแล้วก็เข้าถึงยากค่ะ
หลายคนชอบบอกว่าพี่เขาติสต์ไหม เราก็จะแบบ ติสต์มันฟังดูเป็นลบป่ะมันดูเป็น negative หรือแบบโอก็จะคอยหาว่าเขาว่าแบบพี่โอเขาดูติสต์ว่ะโอก็จะงงว่าตกลงเขาว่าติสต์แต่ละคนแปลว่าอะไร โอว่าโอ ติสต์ไหมเหรอ น่าจะติด
เป็นคนเข้าถึงยากอะไรอย่างงี้ไหม
แต่ถ้าคุยแล้วก็คงไม่ยากมั้งฮะ
เออ
จริงๆเป็นคนง่ายๆครับก็ง่ายๆคุยได้แล้วก็ชอบฟังชอบเรียนรู้ชอบคุยกับคนแปลกหน้า
เออ เออ
ชอบคุยกับคนไม่รู้จักเพราะโอรู้สึกใช่ๆครับเพราะว่า
ถ้าคนไม่รู้จัก ทำไมอะ
มันได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างบางทีเขาได้ฟังเรานั่งฟังแล้วเขาก็เล่านู่นเล่านี่อะไรให้ฟังมันแบบ ทุกชีวิตทุกอาชีพล้วนแต่มีจุดที่น่าสนใจมากเลย ฮะแล้วเราก็พบว่า ทุกคนล้วนแต่มีความสุขในแบบของตัวเองพอบางคนฟังอะไรเงี้ยโอ๊ยแค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วอะหรือว่าบางทีเรา บางเรื่องของเราที่ดูแบบง่ายๆไม่คิดอะไรแต่มันเป็น จุด sensitive ของบางคนมันก็จะทำให้เรา แคร์คนรอบข้างมากขึ้นว่าอย่าคิดว่าเรื่องแค่นี้เหรอ ไม่มีเรื่องแค่นี้ของทุกคน เรื่องแค่นี้ของเรามันคือเรื่องที่ยิ่งใหญ่ของคนอื่นโอว่าโอก็ลง story หรือลงนู่นลงนี่บอกหมดเลยว่าโอไปไหนมาไหนทำอะไรยังไงนะโอว่านะแต่ว่ามันก็มีบางเรื่องแหละที่เรารู้สึกว่ามันก็ขอไม่บอกใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้โลกส่วนตัวสูงครับ
ส่วนเรื่องที่เจ้าตัวมักถูกเกรียนคีย์บอร์ดคอมเมนต์ใส่ในทางเสียหายหายซึ่งอาจก่อให้เกิดผลกระทบไม่ว่าจะเป็นในด้านใดก็ตาม นักแสดงคนดังจะใช้วิธีการบล็อกทิ้งแล้วก็ซ่อนการมองเห็นทั้งหมดเพื่อไม่ให้เกิดความไม่สบายใจต่อตัวเองและคนอื่นๆที่เข้ามาเห็นค่ะ
มาดามสุเนี่ยจะพาไปดูคู่นี้ฮะหวานมากๆเลยนะครับเป๊กแล้วก็ธัญญ่านะครับดูก็รู้ครับว่าบ้านนี้เนี่ยใครใหญ่
ไม่พูดเยอะเจ็บคอสมตำแหน่งเมียหลวงยืนหนึ่งจริงๆธัญญ่าธัญเรศที่ควงคู่ออกงานกับคุณสามีเป๊กสัญชัยก็เลยรู้เลยว่าบ้านนี้ใครใหญ่และเป็นผู้กุมบัญชีที่แท้ทรูส่วนโมเมนต์โชว์หวานแชะภาพคู่ในงานวันเกิดคุณสามีน่ะก็มีคนจัดฉากนะคะคุณหูยรุ่นนี้แล้วยังมีคนกล้าบิวให้อีกหรอคะ
ที่พี่ปูบอกว่าเชิญท่านประธานกล่าวคำปราศัย <laughs> ผู้ใหญ่ขอค่ะก็เลยต้องจัด
เดี๋ยวก็เอาซะเลย
โอ้ให้เอาเงินมาให้เมียใหญ่
เออ
อย่าให้คนอื่นเยอะก้อนใหญ่เนี่ยต้องมาทางนี้โอเคไหม
โอเค
ที่ดูแลได้ไม่เป็นไรอยู่ในโอวาทโอเคแต่ที่ดูแลไม่ได้ต้องจัดการโอเคเปล่า เอารับปากสิ
รู้ ก็สะดุ้งครับสะดุ้ง แต่ก็ชินละ ครับ
ยังไงก็ต้องเป็นเมียหลวงยืนหนึ่งอะเนาะ
ต้องยืนหนึ่งนะครับ ต้องให้เขา แต่ลับหลังไม่รู้นะ
ค่อยว่ากัน
หยอกนิดแซวหน่อยก็ถือว่าเป็นสีสันให้กับชีวิตคู่อันนะแต่อย่าบ่อยมากนะมาดามขี้เกียจเอาเสื่อมาปูรอกินเผือกแล้วจ้า
สัปตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับวันพรุ่งนี้ครับใครที่อยากรู้ว่า4ราศีไหนนะฮะระวังโดนแฉทำให้เสียชื่อเสียงเนี่ยก็ติดตามได้นะครับกับเด็ดดวงออนทีวีนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันกับ NineEntertain 11 นาฬิกานะครับขอบคุณชีวิตกรของเทมครับทาเคโอะคิคุจิราตรีสวัสดิ์ครับ